ได้ป่าวะ
ถ้าเดินกระจกเดียวอยู่ตรงช่วงนู้นตรงนี้ไม่ใช่กระจก กระจกก็แค่โค้งหน้า
พอกระจกปุ๊บคนย่องเลย
บายบายสิ
ระวังหัว
บิวอ่ะ
เอาไว้ใส่รองเท้าไงขานี่ใส่รองเท้าใส่ถุงเท้ามึงดิ
ต้องใส่รองเท้า
อ้าวต้องใส่ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ปิดก่อน
มามาโค้งตรงนี้ช่องช่องนี้หรืออะไร
เท้า
เมื่อยแล้ว ขอพักก่อน
ไม่ได้ทำอะไร
ไม้น่ากลัวกว่า
เอาลืมไปเอาดึงให้หน่อย
ไม้น่ากลัวกว่ากระจกกระจกอะไรแข็งแรงไม้
นี่
ป๊าป๊าเหมือนไปไปได้ ป๊าป๊าเหยียบตรงกลางเหรอ
ถ่ายดิ ก็ถ่ายเลย
บายบาย
บ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย
โอเค เห็นเห็น เห็นอยู่
เป็นเลนวายไง
อุ้ยชนแล้วหนึ่งระวังระวัง
ไปกันเลยค่ะ
เดินเลยเดินเลย
อ้อมแพนข้างนอกด้วย
ถ่ายก็ถ่าย
แพนออกไปข้างล่าง
เดี๋ยวย้อนอ่าพ่อแม่ลูกเดินกันไป
ที่ที่มีความสูง
ได้อยู่ หันมาหันมา
เอามามา
มาแล้ว เงินก็เสียแล้ว
ถ่าย
ธรรมชาติที่ต้องสัมผัสก็ต้อง ดึงเอาดูดเอาไว้
เดินต่อเดินต่อ
อยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปใช่ไหมครับน้อง
โอเค
พี่ชิวๆมากเลยเนี่ย
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
อุ้ยไม่ได้มองไม่ได้มองขา
แป๊บเดียวก็นั่นแล้วอย่าไปมองมันจบเลย
ไม่มองไปไม่เป็นไรนะ
ไม่รู้เดินตรงอย่างเดียว
ไม่เป็นไร
มีอะไรพี่
ไม่ก้มวันนี้มองไม่เห็นข้างล่าง
นี่ลึกมากเลยดู
ดูทำไมอ่ะ
พิสูจน์ใจตัวเอง
แล้วส่องลงไปดูดิ เก็บเป็นหลักฐาน
เอากล้องหล่นเป็นละงานเลยงานเข้าเลยเนี่ย
หมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะ
เริ่มเสียวว่ากล้องหล่นเลย ไม่เอาละ
หมดแล้วเนี่ย มีอยู่แค่นี้เอง
ใช่เงินผมอยู่ที่นี่หมด
พอ เดินในกระจก มัน